สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผมรักเกมครับวันนี้เพื่อนๆอยู่กับเกม zone4 extreme กันนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันนะครับเรื่อง zone4 Pro League 2024 กันนั่นเองครับณปัจจุบันเนี่ยมีการจัดแข่งกันอยู่นะครับก็เมื่อวานสดๆเลยนะครับมันมากผมใช้คำนี้เลยนะครับแต่ละคนเล่นดีมากแล้วก็แต่ละทีมเนี่ยเรียกได้ว่าเสมอเกือบทุกทีมเลยนะครับนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันทำไมเราต้องมาพูดเรื่องนี้ด้วยนะครับเพราะว่านะครับทางแฟนเพจมีกิจกรรมให้ เพื่อนๆเนี่ย เชียร์4ทีมที่จะเข้ารอบใน grand final นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมีลายแทงให้เพื่อนด้วยนะครับใครที่ติดตามนะครับนี่ครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างในการแบบเชียร์ลายทงลายแทงนะครับก็ให้เพื่อนเนี่ยคอมเมนต์มาว่าอันดับไหน เข้า4ทีมนั่นเองนะครับไม่ใช่ว่าแชมป์นะคนดูแค่เข้าไปสู่4ทีมสุดท้ายนะครับเชียร์ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือ ลายทงลายแทงแต่ละคนนะครับแต่เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าทีมไหนที่ผมเชียร์นะครับแล้วก็ไปพิจารณาในการเปิด โหวตของเพื่อนๆเองแล้วกันนะครับอ่ะนะครับก็นี่ครับอนาคตเนี่ยทีมอะไรจะเจอทีมอะไรนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูของรางวัลนะครับในการแข่งตัว zone4 Pro League นะครับก็เรียกได้ว่าที่1เนี่ยได้ชุดBurning Coach นะครับ แล้วก็เงินรางวัลอีก 100,000 บาทนะครับถือว่าเอาลงเอาเรื่องเลยนะครับก็เรียกได้ว่าแข่งขันกันคึกคืนเลยนะครับนี่ครับรางวัลที่5ครับได้เป็นเซต Red Dragon Costume 9 ชิ้นครับ ของรางวัลประมาณนี้ถือว่าลั่นมากนะครับนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในส่วนของ Line Up แต่ละคนนะครับว่าน่าสนใจยังไงครับอันนี้ก็คือ Line Up ทีมแรกครับก็คือ Don't Cry ครับมีรับนวดหน้านะครับมี กูซุยนะครับอันนี้น่าจะเป็นทางOne More Time หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ กิลนี้น่าสนใจนะครับแล้วก็เล่นเก่งพอสมควรนะครับมีการฝึกซ้อมมาพอตัวเลยนะครับ นะครับทีมที่2ครับก็เป็น The Boy นะครับนี่ครับมี4ท่านเลยครับตรงนี้ไม่มีตัวสำรองด้วยนะครับ ทีมที่3นะครับก็นี่ครับเป็นทีมเรียกว่า MK แล้วกันนะครับทีม MK นะครับนี่ครับ line up แต่ละคนประมาณนี้ครับผมทีมนี้ก็ไม่แย่ครับทีมนี้ก็เก่งเหมือนกันนะครับในการแข่งขันที่ผมดูเมื่อวานนะครับ อันนี้ก็คือทีม375นะครับที่หลายๆคนเรียกกันนะครับ ทีมถัดมานะครับก็จะเป็นทีม REU is my name นะครับนี่ครับ line up แต่ละคนนะครับเผื่อใครอยากจะดูแต่ละคนนะครับ ทีมถัดมานะครับเป็น Y2K นะครับมีพี่เอลเดวิลด้วยนะครับหลายๆคนอาจจะแบบคุ้นหน้าคุ้นตาเพราะว่าแก live stream เกมนี้ด้วยนะครับ ทีมถัดมาเป็น Born to Be นะครับนี่ครับ line up แต่ละคนเลยนะครับแล้วก็ทีมสุดท้ายนะครับเป็นทีม ไม่รู้เล่นทำไมนะครับทีมนี้เนี่ยเรียกว่าดีกรีระดับแชมป์เลยนะครับแต่ละคนนี่ถือว่าเก่งเอาเรื่องเลยนะครับ4ทีมสุดท้ายที่ผมจะเชียร์เข้า grand final นะครับก็ทีมแรกเลยนะครับ Don't Cry นะครับทีมนี้ครับของทาง One More Time นะครับทีมถัดมาเป็นทีม375ครับเผื่อใครอยากจะโหวตตามนะครับตรงนี้ครับทีมถัดมาเป็น Y2K ครับผม นี่ครับทีมนี้สีฟ้าเลยนะครับ ทีมสุดท้ายนะครับ เป็นทีมไม่รู้เล่นทำไมนะครับ4ทีมนี้ผมดูจากการเล่นของแกเล่นดีมากนะครับ เล่นดีมากนะครับ ดูเล่นเป็นทีมเวิร์กเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับลายแทงนะครับ ใครที่อยากได้ลายแทงก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามที่ทางแฟนเพจด้วยนะครับ แฟนเพจเนี่ยจะมีเวลา live stream ของเขาอยู่นะครับ แล้วก็เวลา live stream อยู่เนี่ยจะมีแจกโค้ดด้วยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือเวลา live stream นะครับ วันนี้ประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องรักเกมครับ เป็นกำลังใจช่องรักเกมได้ครับ โดยการ donate ใต้วิดีโอครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีไปแล้วผม ไว้เจอกันครับผม บ๊ายบาย